รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ เก้า ราชมงคลเสริมพลังผลักดันนวัตกรรมยั่งยืนและขับเคลื่อนวิถีชีวิตยุคต่อไปด้วยต้นแบบ BCG
รองศาสตราจารย์อุเทน คำน่าน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาระบบอย่างยั่งยืน และสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมประชุมวิชาการระดับชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สิบสาม การประชุมวิชาการระดับนานาชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สิบสอง และการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมราชมงคลครั้งที่ ห้า หรือ อาร์ เอ็ม ยู ที Con สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ภายใต้แนวคิด เก้าราชมงคลเสริมพลังผลักดันนวัตกรรมยั่งยืน และขับเคลื่อนวิถีชีวิตยุคต่อไปด้วยต้นแบบ BCG โดยมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุม โดยการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการเผยแพร่ผลงานวิชาการ นำไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานวิชาการที่หลากหลายสาขาวิชา ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นเวทีให้นักวิจัยได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และนำเสนอผลงาน ผลผลิต ผลิตภัณฑ์ งานสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม โดยในปีนี้มีการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ผลงาน ผลงานวิจัยระดับนานาชาติจำนวน สี่สิบ ผลงาน สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมและผลงานสร้างสรรค์จำนวน แปดสิบ ผลงาน และงาน อาร์ เอ็ม ยู ที Startup Awards จำนวน สิบสอง ผลงาน ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน